กับสวัสดีมายังพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาวอา อ้ายชายเอื้อยยิ่งน้องนุ่งลูกหลานเมิดสุขุสุคนแล้วครับผม มื้อนี้คนหลงทางสาม ก็ออกมาทำ หน้าที่ แทนลุงกับป้าเพิ่น พอดีช่วงเทศกาล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องกุ้งบ่พอส่ง ก็ไปเอาน้ำลูก บ่อทางอื่นเขามาเสริม ก็มื้อวานนี่ก็ส่งไปตันกว่าแล้วครับผม รถ สามสี่คันสี่คันกับคันถ้อยกุ้งครับผม ก็ไปส่งหมดกุ้งตันกว่าผมก็ไปเที่ยวนึง พอเลาะเลาะแถวฟากยะโสธรไปจักหน่อย สิเข้าทั้งศรีสะเกษทั้งไอ้สุรินทร์ครับพี่น้อง เอากุ้งยัดไปสามร้อยกิโลคันที่ผมบ่ไปกับลุง กลับมาว่าสิตีรอบสองไปบ่ทันเลยพี่น้องเอ้ย มันคำก่อนเอากุ้งขึ้นบ่ทัน วันนี้ก็เลยมาทำหน้าที่แทนพ่อลุง สิมาไล่น้ำออกสิสอนสอนสอนกุ้งในบ่อเจ้าของครับผม พ่อลุงว่าสอนเอาบ่อเจ้าของนี่ล่ะมันจังไดกุ้งทั้งขานอกกับบ่ทันมาซั่นพี่น้อง เอามาลุ้นมาซุ่มนำกันเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็บ่ายๆแล้วครับพี่น้อง กะว่าบ่ายสาม บ่ายสามก็ว่าจะลงสอนแล้วพี่น้อง น้ำมันหลายครับพี่น้อง ขันน้ำหลายสอนกุ้งกับบ่ใครถือต้องไล่น้ำออกให้มันน้ำเหลือหน่อย ถึงจะได้กุ้งครับพี่น้อง นี่ยินขึ้นโปรแกรมไว้มื้ออื่นนี่ประมาณสองตันกว่า กุ้งยากสิพ่อส่งบ่พ่อส่งโอ้ยพ่อลุงกับป้าเพิ่นก็สนุกเอาเงินอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นก็ให้ผมใส่อยู่ดอกเทื่อละสี่ร้อยห้าร้อยอยู่ไม่เห็นน้ำเพิ่นก็ดี พอดีซื้อกาแฟซื้อขนมนมเนยกินพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังได นี่แหละครับ น้ำออกระบายลงคลองไงเลย ตอนขาเข่าก็ได้สูบเขาพี่น้อง ขาออกนี่ระบายก็ออกอยู่ อีกบ่อบ่อหนึ่งบ่อน้อยครับพี่น้องตัวนั้นได้ใส่เครื่องดูดออก ได้ใส่เครื่องสูบออก น้ำคลองก็ไหลยาวยาวพี่น้อง ไหลมาจากเขื่อนลำปาวเลยพี่น้องเอ้ย ปกติคันเพิ่นผมบ่ได้มาตั้งเครื่องแทนเพิ่นผมก็จะได้ไปส่งกุ้งนำเพิ่นคือเก่า มื้อนี้ก็ดี นี่นะครับตั้งตัวนี้ตั้งเครื่องสูบพี่น้อง บ่น้อยนี่ก็คือสิสอนง่ายอยู่ดอก น้ำบ่ค่อยค่อนข้างหลายปานใดแต่ว่าบ่อตัวยาวน้ำจากหลายอยู่พี่น้อง ตัวนี้ก็ปล่อยไหลออกนี่นะพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้บ่แห้ง ไหลออกค่อยก็สินานแห้งอยู่ดอกแต่ว่าดีที่ว่าเป็นบ่อน้อยพี่น้อง ครับผม จบเป็นอบายตัวนี้ออกจากบาทกันนะ คันแห้งท่านก็ประมาณบ่ายสามพี่น้องบ่ายสามกว่าๆก็สิลง ลงสอนละ คันน้ำน้อย ก็ได้กุ้งหลาย คันน้ำหลายกุ้งก็บ่ค่อยจะ ติด อวนติดตะข่ายปานใดพี่น้องเอ้ย ครับพุ่นละพี่น้อง ซุ่มเพิ่นวาน เขาหน้าปังก็กำลังเขียวจนหวนกันแล้วพี่น้อง หน้าปังผมก็บ่ได้ไปเบิ่งสี่หามือแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าแต่ยาก มาซอยลุงป้าอยู่ มาเฮ็ดน้ำกุ้งน้ำเพิ่นซะก่อนว่าซั่น ผมผมก็บ่ทันได้นั่นดอกก็สิขึ้นจักขาประมาณจักข้อมือหนึงนี่แหละพี่น้องผม ครับผมพูดละไปรุ่นตอนสอนเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม น้อง โอ้สวัสดีลุงสอน สอนมาสองบอแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ได้ คาบแต่สอนอยู่ไม่มีผู้ใดทาย ให้ครับ ก็เลยมาทายเอาตอนจะมืด นี่แหละสุดทีมงานกันดีพี่น้องเอ้ย สอนมาแล้วละสองบอแล้วครับพี่น้อง บ่อนี่ก็บ่อนี่ครับผม บ่อที่สูบน้ำออกแล้วก็ปล่อยน้ำออก
ไม่ได้หมดไม่ได้แซมค่าน้ำให้นี่ เอาไปเลยเอาไปเลย น้ำอะไร
เออ
เอาไปแล้วก็
เอาแม่เอาแม่เอาแม่ตัวมึง
แค่ไม่อยากหรอกครับน้อง
ลูกพี่มาเนี่ยนักปันนี่
ครับพี่น้อง มื้อนี้สอนกุ้งค่ำหลาย ก็เลยมาสรุปผลงานตอน ประมาณสักสองทุ่มนี่แหละพี่น้อง
เอาปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ ปล่อยมือ
ครับมือสมัครเล่นแน่พี่น้องเอ้ย มาจากพุ่นละภูสิงห์อำเภอสหัสขันธ์ครับพี่น้อง ครับผมกำลังจะเอาขึ้นรถจะไปส่ง สกลนครครับพี่น้อง คนหลงทางสามกับสี่ออกไปส่งน้ำหลานเคยครับพี่น้อง <laughs> ไปเป็นหมู่หลานเคย ครับผม ก็ออกมาประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย หน้าเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้อง
โอ้พ่อเขาจะยอดวิวอะไร
ครับผม
พ่อพ่อแทงเลยพ่อพ่อ สุดยอดเลยวันนี้
นี่แหละชุดชุดทีมงานครับพี่น้องชุดทีมงานครับผม
เออทีมงานทีมใหญ่มาแล้ว
เอาจังใดก็ขอเด้อครับเด้อ
ขอยอดวิวหลายๆเด้อพ่อเด้อ
เอ่อจักไล่สองไล่ครับผม
เออ
ก็ขอบคุณ
กว่าจะถึงพรุ่งนี้
ทุกกำลังใจทุกการติดตามทุกการรับชมครับผม ก็คนหลงทางสามก็ขอขอบพระคุณนำ พี่ๆน้องๆลุงป้าอาน้องนุ่งลูกหลานเมื่อทุกผู้ทุกคนแล้วครับผม ครับผม ก็ขอจบคลิปไปเพียงซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับผมสวัสดีครับผม